สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะปอยก็ได้มีโอกาสมารีวิวรถนะคะ Honda Civic FB ของเรานะคะเครื่อง 1,800 cc นะคะมาในปี 2012 เป็นรถบ้านแท้นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนอกสนใจก็แวะเวียนเข้ามาที่ร้านรถของเราได้นะคะเลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีค่ะ ชื่อร้าน MC99 นะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ085 ค่ะ 5514545 นะคะ มาชมใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้บอกเลยนะ สวยมากๆเลยนะ ตัว E นะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ เพิ่มความสว่างให้ไกลขึ้นนั่นเองนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะนะคะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำสวยหรูหรานะคะ ปี 2012 นะคะลูกค้านะ เดี๋ยวชมรอบๆคัน เดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยเปิดนะ Honda นะคะ แล้วก็พวก Civic นะ รูปเล่น โอ้โห นะคะ รูปทรงสมรรถนะการขับแบบเยี่ยมเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ใครๆก็ชอบนะเพราะว่ามันเครื่องมันขนาดกลาง 1,800 เวลาขับไปไกลๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็นะคะไม่เหนื่อยนะคะ ลูกค้านะ อยากจะนำเสนอคันนี้บอกเลยไม่ผิดหวังนะคะ ที่ร้าน MC99 เราขายราคา 439,000 บาทเท่านั้นค่ะ 439,000 บาทนี่นะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าขายังสามารถใช้โปรโมชั่นออกรถ 9 บาทได้เลยนะมาเลยค่ะ ไปชมภายในกันเลยนี่นะคะ บอกเลยนะคะ ลูกค้าขา Honda Civic เนี่ยมันสวยจริงๆนะ ก็คือมันตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาออกมาเนี่ยสวยหรูนะคะ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้านะเบาะหนังนะ นี่นะคะตัว E นะคะ Airbag 2 ใบนะคะนี่เลยนะเกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายจริงๆนะคะ ท่านใดที่สนอกสนใจเข้ามาทดลองขับได้นะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ รถบ้านแท้ใช้มือเดียวออกห้างนะคะ ปี 2012 เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ดีมาดูใกล้ๆเลย มาดูเลขไมล์นะคะลูกค้าขาเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 84,957 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ บอกเลยภายในสวยมากสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ยอมรับเลยนะคะว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะ ราคา 439,000 บาทออกรถ 9 บาทผ่อนเดือนละ 9,300 บาท อันนี้ 72 งวดนะคะ ลูกค้านะค่ะจัดค่าโอนภาษีพรบฟรีเลยจ้ะบริการส่งรถถึงบ้านคุณนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าอยากได้รถนะคะอ่ะ add ไลน์เลยนะคะ 085-551-4545 นะคะ บริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะเซ็นเอกสารนอกสถานีนะคะ นี่คือร้าน MC99 ของเรานะคะจำให้ขึ้นใจจำให้แม่นเลยนะคะลูกค้านูนหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับรถเดิมจริงๆนะคะเครื่อง4สูบนะคะลูกค้า 1,800 cc 141 แรงม้าโอ้โห แรงม้าแบบล้นเหลือจริงๆนะคะขับปืดป๊าดนะคะลูกค้าขับต่างจังหวัดขับไปอะไรอย่างเงี้ยไปไกลๆอย่างเงี้ยมันไม่เหนื่อยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ Honda Civic FB นะคะปี 2012 ราคา 439,000 บาทออกรถ 9 บาทผ่อนเดือนละ 9,300 นะคะ 9,300 บาท 72 งวดฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนภาษีพรบฟรีเลยค่ะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเงินสดก่อนราคา 439,000 บาทคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกันไปนานๆเนาะนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ